ก็เป็นใบแจ้งความที่ว่าจะดำเนินคดีกับภรรยาเก่าครับที่ลักทรัพย์ผมไปครับผม
แล้วไปแจ้งความว่าป้าลักของ
อืม
และที่ว่าอยู่ด้วยกันเจ็ดปีเป็นกิ๊กป้าก็ไม่เข้าใจคำนี้เนาะ
เนี่ยพวกไอ้ฝากระโปรงมั่งพวกไอ้ฝาประตูนี่มั่งเนี่ย
ข้างในใช่ไหมคะ
ครับข้างในเนี่ยต้องรถจอดแล้วรถขาวๆจอดอยู่ครับ เนี่ยแขวนไว้อย่างเงี้ยเนี่ย เกลี้ยงไม่เหลือสักชิ้นเดียว
อืม
สองชิ้น เป็นรถโบราณหาไม่ได้ครับ มันหาซื้อไม่ได้ถ้าถ้าเป็นของที่เอาไปน่ะเป็นกระบะรถเป็นหัวรถนะผมไม่ว่าแล้วอันนั้นมันของหาง่าย
อืม
เนี่ย มันหาไม่ได้เนี่ยครับมันมันเป็นคนชนเนี่ยมันหายไปหมดเลยเนี่ยเขาเอาพวกนี้มาคืนได้ผมไม่ว่าแล้วเนี่ยผมทำไว้ ที่กับคันโน้นน่ะนั่นน่ะสองคันนั่นน่ะแล้วอีกคันนี้อีกคันหนึ่งเนี่ยหายหมด
เขา
ก็ผมระบุว่า อ่าคดีลักทรัพย์ครับผม
อืมทางเจ้าหน้าที่เขาว่าไงบ้างนะคะ
เขาก็เรียกไปสอบทั้งสองฝ่ายแล้วครับเขาก็ยอมรับว่าเขาไปขายจริงเลยผมก็พูดกับเจ้าหน้าที่ว่าอ้าวเขาเอาไปขายแล้วเนี่ยทำไมก็ไม่ดำเนินคดีเขาเราสืบเสาะสืบเสาะที่ว่า
อืม
อ่ารถใครมาเข็น
อืม
เออมันไม่ใช่ขวดมันไม่ใช่ถุงพลาสติกมันไม่ใช่ลังกระดาษ
อืม อืม
มันเป็นหัวรถกระบะรถคัสซีรถเครื่องรถทุกอย่าง
อืม
มันอย่างน้อยรถสามคันสี่คันเข็นไปอ่ะ
ค่ะแล้วหลังจากวันนั้นเนี่ยได้มีการพูดคุยกับเอ่อแฟนของคุณตาบ้างไหมคะ
ไม่ได้คุยครับคุยกันวันเมื่อเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดวันทีเดียว
อืมคุย
ครับ
ตรงนี้เพราะเศษเหล็กพวกเหล็กเป็นท่อนเป็นแท่นตรงนี้
กันไหน อืมที่ว่ารวบรวมเก็บขายอืม
อืม อุปกรณ์ทำรถเขาเปลี่ยน
มาสร้างบ้านหลังนี้ใช่ไหมคะ
อ่ะ
ก็คือจะอยู่กับคุณตานั่นแหละ
ใช่เพราะทะเบียนบ้านก็บ้านเลขที่เจ็ดสิบเจ็ดขอใหม่ก็มีเราแล้วก็มีเขาสองคน
อ๋อมีชื่อคุณตาด้วยอื
หลังนู้นก็ลูก อ่าก็ใส่ด้วยไง
ม
เพราะเราไม่ได้คิดเลิกเขาขายของก็มาสร้างตรงนี้เงินไม่พอลูกสาวส่งมาให้สี่พัน รอบแรกห้าพันรอบสองสี่พันแล้วบอกเราขาย
อืม
แล้วขายเสร็จเราเอาเงินเราบอกอ้าวเงินมาแบ่งกันบอกกูจะซื้อของ
อืม
ก็ว่าอย่างเงี้ย
อืม อืม
สร้างที่ขายเศษเหล็กเศษทำรถ
อืมที
แล้วก็เอาเงินมาซื้อปูนหินดินทราย
่ อืมนี่มีชื่อ
มาสร้างบ้าน
มีชื่อเขาด้วยใช่ไหมคะบ้านหลังนี้
มีค่ะ ย้ายย้ายเขาไปอยู่กับเราที่บ้านหลังใหม่เพื่อว่าหลังเก่าให้ลูกลูกหลานมาจะได้พักผ่อนสบาย
อืม อืม
แต่เขาเวลานะเขาไปอยู่ที่ชุมตะบงไปทำรถไปเช่าห้อง
ค่ะ
เขากลับมาจะขอร่วมหลับนอนกับป้า
อืม
ป้าไม่ให้เขาก็โวยวายแล้วไปแจ้งความว่าป้าลักของ แล้วจะให้ป้าทำไมอยู่ด้วยกันมาเจ็ดแปดปีแล้วไม่เคยทะเลาะกันไม่เคยอะไรกัน
อืม อืม
แล้วเขาก็ไม่เคยบอกกับป้าสักคำว่าเลิกกับป้า ว่า
อืม
พี่ไปทำงานสักสี่ห้าวันพี่มาดูเองก็อยู่บ้านเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทำนู่น
หรือว่าตอนนั้นเขาก็อยู่ด้วย
เขาอยู่ด้วยค่ะ
อื
ทุกอย่างเขาอยู่ด้วยแต่เขาไม่รับความจริง
ม อื
ที่ว่าอยู่ด้วยกันเจ็ดปีเป็นกิ๊กป้าก็ไม่เข้าใจคำนี้เนาะว่าอยู่ด้วยกันมาชาวบ้านรู้หมดผู้ใหญ่บ้านกำนันอบตรู้หมด
อืม
และลูกค้าระดับผอระดับอาจารย์ผู้ใหญ่บ้านอบตมาซ่อมรถหมด
อืม
คำว่าเป็นกิ๊กอยู่กันเจ็ดปีใช้ได้ไหมป้าก็ไม่รู้นะคำนี้
อืม
แต่ดูแลกันมาถามว่าเจ็ดปีที่อยู่ด้วยกันมาเจ็บไข้ได้ป่วย
อืม
ลูกเต้าเขาไม่เคยมามอง
ค่ะ
มีอยู่กันสองคนตายาย
อืม ค่ะ คุณป้าคะ ทางนี้อยากจะฝากอะไรถึงคุณตาไหมคะ?
ก็แค่ฝากว่าเรารักเขา
อืม
แต่ถามว่าที่ขายของเราก็ไม่รู้ว่าอะไรบ้างเพราะเขาก็อยู่เราก็ไม่รู้คนจับยกช่างยกช่างเขาก็เดินไปนู่นเดินไปนี่แล้วก็มาเป็นอย่างเงี้ยเพราะเราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่พศห้าเก้า
อืม
แต่เขาเชื่อคนอื่นเยอะเราก็ไม่ว่าเราก็ทน
อืม
แต่เราก็ห่วงเขา
รักเขาไหมคุณป้า?
รักค่ะห่วงเขาตอนนี้เขาสุขภาพไม่ดีตาเขาก็มองไม่ค่อยเห็นแต่เขาเสียอย่างเดียวที่ว่าเชื่อคนง่ายระแวงขี้หึง
อืม แล้วก็
แต่เราก็ทนเขาได้บางครั้งเพื่อนฝูงมาพูดกับเราไม่เพราะเราก็ทนเราถือว่ารักเขาเขาเป็นได้ทั้งผัวทั้งพ่อ
อืม อืม
แต่เราก็เขาไม่เคยเชื่อเราแต่ถ้าอยู่กับเราไม่เป็นอะไรเลยอยู่สองคนมีความสุขกันมาก
อืม
แต่ถ้ามีบุคคลอื่นมามีอันและอันโน้นอันนี้อันนั่นแต่ก็ไม่เคยทะเลาะกัน
อืม
แต่เขาก็บอกว่าไปเช่าห้องอยู่ลูกค้าที่นี่ไม่มี
อืม
ให้เราอยู่บ้านเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
อืม